ทางสะดวกนะตามมาได้
อะไร เออ
เออเข้าใจใช่ไหมบางทีอาจจะแบบโวยวายมากไม่ได้นะ
ได้ได้
เออฉันเป็นตัวสีอะไรอ่ะ
วันนี้ผมใช้ สีชมพูอ่อนชมพูอ่องตองฮะ
แจ็คหมามา
ตอง
อ่อน
โอเค
ชมพูอ่องตองฮะเกียวเป็นชม
เมื่อไหร่จะไปกันน่ะรออะไรกันอยู่
อ้าย
เอ้ย
อีบ้า
รออะไรกันเหรอ
ไหนอีนางไหนมันชนซันอีนี่ใช่ไหม อ้าย นี่ฉันกลัวนะพวกเธอเป็นหุ่นยนต์ เอ ไอ ประเภทไหนกันน่ะ อันนี้น่าจะเป็นกระเทย
ฉันเป็นหุ่นยนต์นี่ครับ
I will find you. And I will kill you.
ผมเป็นหุ่นยนต์เด็ก
นี่พวกเธอ
เอเลี่ยนด้วยนะ
เออ
ภารกิจของเราคืออะไรเธอบอกฉันหน่อยสิ
แอนดรอยข้าง
ภารกิจ
เราต้อง
เออ
ของเราคือ
เป็นโจรมืออาชีพเธอฟังฉันไว้เราต้องเป็น
นี่เอาเราออกไป
เราต้องทำลายบริษัท Apple
เราต้องเป็นโจรมืออาชีพ
โอเค
เราต้องทำลายบริษัท
ได้
Apple
ฮะ
แล้วโน้มน้าวสตีฟจ็อบให้มาอยู่โน้มน้าวสตีฟจ็อบให้มาอยู่กับเรา
<laughs> ซัมซุงอ่ะ <laughs> อุ๊ยโอเคได้เลย
ขโมยของกันเลย
สตีฟจ็อบ
เออ
ถ้าสตีฟจ็อบอยู่ไหน
หุย
ถ้าตกใจอะไรเนี่ย
อ๋อมาสัก react ไปเรื่อยแหละให้มันดูให้มันดูวัววัว
ขอบตอนพูดอะ ขยับหัว
ฮะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะเกือบตกใจแล้ว
ห้าสิบห้า
ว่าแต่อุ้ยพี่สองพี่สองพี่สองนี่นี่นี่
อะไร
อะไรฉันชื่อสมศรี
โอ้ย
โอเค
โอ้ย ให้หนูช่วยหรือเปล่า
มาเลยค่ะ ถอยนิดนึงนะมันอาจจะอันตรายนิดนึงนะทุกคน
ถึงไปแล้วถึงไปแล้ว
ทุกคน
เออเออ
ใช่
อันตรายมาก
เออ
เอ้ย
อุ้ยของพังเลยเนี่ยมันต้องขายได้รู้ไหมเนี่ยทำของเสียราคาหมดเลยเนี่ย
นี่ใจเย็นสิถอยไปถอยไป ไป
เออ
เปิดประตูสิวะ เปิดประตูให้หน่อยเออเออเออโอเคโอเคโอเค ทำไมของเหลือราคาแค่นี้เองอ่ะทุกคนเราต้องเก็บ
เดี๋ยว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 โอ้โห
ต้องช่วยกัน
<laughs> เสียงใคร
อย่าให้ อย่าอย่าให้มีครั้งที่สองนะเมื่อกี้อะจะ
ไม่ให้มีครั้งที่สองนะคะคุณลุง
โอเคโอเค
อย่าให้มีครั้งที่สามแน่
เธอเป็นหุ่นยนต์เด็กเหรอจ๊ะ
ใช่ครับผมเป็นหุ่นยนต์เด็กครับ
อุ้ย แล้วหุ่นยนต์กระเทยคนนั้นเป็นอะไรอ่ะฮะ
เอ่อข้างหน้าอันตรายข้างหน้าอันตรายข้างหน้าอันตราย
รับทราบหุ่นยนต์ชายแท้
ออกไป
เออ ผมจะขึ้นไปอยู่ทางนี้ยังไง
ทางสะดวกนะตามมาได้
อะไร เออ
ทางไม่สะดวกแล้วทุกคน ไปหาของมีค่ากันเถอะ
ไปเลย
ช่วยกูด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ว้าย ช่วยด้วย
ช่วยด้วยมันอยู่ข้างหลังช่วยด้วย
ไปอะไรอะ ทำอะไร
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ในยานเรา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 มันอยู่ใน
ทุก ทุกคน ฉันมีอะไรอยู่ในในหน้าฉันปะ
มันอยู่ในยานเรา
ทำยังไงดีอะทุกคนทำยังไงดีวะ
รอเดี๋ยวมันก็ออกมา
แกกลัวฉันใช่ไหม
อุ้ย ก็จะออก
เอางี้นะใครตายก็ได้ถ้า
เจอเธอไง
ทุกคนฟังนะถ้าถ้าฉันตายก่อนเริ่มใหม่เลย
โอเคครับ
ได้เลย
ทุกคนเอาให้มันรอดนะ
ไป
ได้
โอเค
ฉันไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
มัน มันมีไอ้
พี่สอง
ตองอ่ะ
พี่สอง
เกิดมาจากไหนอ่ะ
หุ่นยนต์เด็ก
โอ้โอ้เงียบเงียบเงียบ
พี่สอง ไม้กวาดเอาเราขี่กัน
เงียบเงียบไม่ได้ยินมันขึ้นมาแล้วมึง กูยิงไม่พลาด กูยิงไม่พลาดอุ้ย โอ๊ย โอ๊ย ว้า
สวัสดี
เธอไม่ต้องทักทายใครทั้งนั้นแหละ เข้าใจไหม
เธอถ้าเกิดอะไรขึ้นเธอ อยู่ใต้เตียงนะ
ได้ จะไว้ใจเธอนะ <gasps> แหวนเพชร แหวนเพชร
แหวนเพชร ยิงมันเลย
<laughs> เธอไปเธอไปเธออีลิงตัวนี้มันจะกระโดดปะ เธอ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 
ไม่กระโดดใส่แหวนเพชรมาแหวนเพชรฉันชื่อแหวนเพชร
โอ้เธอไปเร็ว
อันนี้
มึงเสียงอะไรวะ
แหวนเพชรจะเจอเงินอ๋อก็ส่งเฟสแรกไปแล้วก็ส่งเงินเฟสแรกแล้วเราต้องไปส่งเฟสที่สองอ่ะ
โอเค
เราต้องไปหาห้องเราต้องไปหาห้องก่อนเราต้องเดินไปเปิดข้างหน้า เธอดูแผนที่ได้นะเธอต้องกดแท็บดูแผนที่อ่ะ ถ้ามันยังขึ้นอะไรเอ่ยคือมันยังไม่เปิดนะ
หุยฉันเจอกล่องปริศนาบางอย่าง
อ๋อเราต้องช่วยกันยก
มาเลย
ดอร่า อุ้ย
ดอลล่าอะไรวะกูจือผสมสี
หนักมาก อ๋อโอเคสมศรีอย่าให้ตกนะ
เว้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันจะไม่ไหวอยู่แล้วระวัง
ระวังอะไรเหรอ
หมายถึงว่าระวังมันตก
อ๋อยกใหม่ยกใหม่อ่ะเฮ้ยเงยมองสูงสูง
เออ
เฮ้ยมาช่วยด้วยสิวะ
เอ้ย เหลือหนึ่งหมื่นแล้ว
โอเคได้ปะครบแล้ว
อ๋อขาดอีกนิดนึง
แต่ ต้องหารถอ่ะต้องหาต้องหารถเอ้ยต้องหาประตูก่อนเนี่ย
ไม่อัน อันนี้ ตอนนี้คือ
ใช่อะตรงไปข้างหน้าน่าจะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตอนนี้คือหาของเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
เจอแล้ว
ต้องหาประตูก่อน
อันนี้หาของเท่าไหร่
ทางนี้จ้ะ
เวทครบแล้ว
ตอนนี้พวกเราทำได้ดีมากเลยนะ
ได้มาตั้งสองหมื่นแน่ทุกคน หาอีกหาอีก
โอเค นี่เรา
อย่าพูดอย่าพูด ตุ๊ด ตุ๊ด
อีกระ
A few moments later.
ฉันเสียวอะ
Two thousand years later.
เก่งมากอัน
เมื่อกี้ใครใครเรียกเก
เลย
ใครด่าใครเมื่อกี้เมื่อกี้ใครสมคิดแกไปเรียกผีมาใช่ไหมแล้วก็ยายยายยายอาหว่างด้วย
ทำไมนะ
แล้วอาหว่างไปไหนอะ
อยู่ป่าเรียกเลย
อ่ะ นี่ไง
อยู่นี่มีอะไร
อ่ะ
อ๋อโอเคไปรีบกลับกันเถอะ
ไหนเนี่ย อุ้ยรีบไปผีมันผีมันจะออกมาแล้ว
เอาไปไป
ไปไปไป เดี๋ยววิ่งเยอะนะเดี๋ยวเหนื่อย
ดีนะ อุ้ย
มึงมาสิ
อะไร
เอาอันนี้เอาอันนี้เอาเลือดไปก่อนนะทุกคนเพราะว่าทุกคนเกิดมาเลือดเหลือศูนย์
อ๋อ
ขอโทษขอโทษ
ต้องเอาไปอีกเหรอปะ
ปึ๊บ
เอากี่อันเอากี่อัน
ต้อง เอาเอาสองเอาสองมาอีก
ไป ไอ้หวัง
โอเค
ไป
อันนี้ออก
ไป
เล่นครับ
ไป
<laughs> ทำไมโหดร้ายจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แล้วแตกโอ้โหตาเหลือกด้วยล่ะ
ฮะ อีกรอบเจ็ด
ที่แกทำโอ๊ยแกทำอะไรของแก
อุ้ย
อืม
ทุกคนออกไป
เน่ มีใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะฉันจะเปิดประตูเข้าไปแล้วนะ
อยู่ยังไง
มีอะไรให้เราเก็บบ้างไหมนะ นี่ห้องอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย มานี่เร็วคุณเตอร์ ฮะ อะไรฉันกลัว
ไม่มีไม่มี
มีคนบอกว่าเฮ้ยสองระวังด้วยอ่ะเขาให้เราระวังอะไรวะ
ห้องนี้ห้องห้องห้องนี้ยังไม่เคยเข้ามา อ๋อเดี๋ยวผม
มา
นี่มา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 นี่พี่สองมานี่
ตะกร้า ฮะ
พี่สองมานี่มานี่ อ๋อเอาของเราเอาไปใส่ก่อนก็ได้เอาไปใส่ก่อนก็ได้
มึงมึงกูเห็นใครไม่รู้รีบรีบเลยคือรีบเลยเร็วๆ มึงช่วยกูด้วย
ช่วยหน่อย
มาแล้วจ้ะ
ช่วยหนูหน่อย
โห มึงหยิบอันนี้มาได้เหรอ เร็ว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 
เออ โอ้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 
เสียงอะไรจ๊ะทุกคน
อ๋อเขาเขาเขาเอาเฟสแรกไปแล้ว แล้วเราจะไปเจอประตูที่สองได้ยังไง อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
นะเอาวางก่อนได้ไหมหรือว่ายังต้อง ทำไมหยิบอันใหญ่จัง
หนูเจอเมื่อกี้อ่ะ
มันก็ต้องเอาไปข้างในสิเอาไปข้างในนู้นสิ
ด้านในเลยค่ะ
เราต้องหาประตูที่อีกประตูต่อไปให้เจอก่อน
มันต้องตอนนี้ปะ มาทางนี้มานี้
ว้า
ว้าย มาช่วยกัน มาช่วยกัน หยิบอันไหนไม่หยิบเด้อ ระวัง โอ้โห ไม่มีราคาแล้วมั้งตอนเนี้ย เอางี้นะนี่มันมันใหญ่ไปปะ
ใช่หนูว่ามันใหญ่ไปอ่ะ
อืม
อุ้ยเรียบร้อย แตกเลย
เอาเอาเล็กๆดีกว่า เอานี่ไงเยอะแยะเลยเนี่ย
ใช่หนูก็ว่าอย่างนั้น
มา พังเลยใช่ค่ะ ให้มันจบซะ ข้างหน้าเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะน่าจะไปข้างหน้า
เหรอวะ
ขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
ตกใจหมดเลยน้องเกล
อะไรอ่ะเว้ย
ตกใจอ่ะ
มันแตกเลยค่ะทุกคน
มันมีกล่องอันเนี้ยพี่สองพี่สองแบบเป็นเพื่อนหน่อย
อะไรวะ
กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้มานี่
แกฉันว่าเราจะไม่รอดแน่เลยวันนั้นเนี่ยมันยากจังเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นู่นกล่องเนี้ยที่พี่สอง โอ้ เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะเออ
เอา
ผ่านผ่านเลยอันนี้ผ่านเลย
เอาอันนี้เข้าไป เอานี้เข้าไปด้วย
ได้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  ได้อะ
มีนี่ด้วย ยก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  เออเออยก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 เออ
โอ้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 ไม่ได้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 เดี๋ยววางข้างๆก็ได้วางข้างๆก็ได้หรือไง
โอ้
ได้ไหม
ได้
โอ้ my god
เออไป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 เร็วๆ
ไปเลย
เอาอันนี้ไปด้วย
มันพอแล้วมันพอแล้ว
โอ้
โอ้
แกอย่างนี้มันมันจะไอ้นี่นะเว้ยแกถ้ามันพังมันมันจะไอ้นี่เลยนะระวังนะ
เรายิ่งเรายิ่งรวยเรายิ่งของต่อกรเยอะอุ้ยใครดึงอะไรไว้
หนูหนูช่วยไว้
เอามา เอามา เอามา
ฉันจัดทรงให้ ตีโค้งตีโค้ง
จริงๆที่นี่มันมีสามห้องนะทุกคน
อุ้ย
โอ้โอ้ ไม่มันมันไม่ได้ล้มมันไม่ได้ล้ม ข้างไหนวะ
ไปทางไหนวะ
ข้างหน้าข้างหน้า
ทางนี้ทางนี้ต่อข้างหน้าข้างหน้าเลี้ยวรีบิดมานิดนึง
หัน หันหันนะ
มาหาซันมาหาซันมาหาซันมาเร็วกระเทย กระเทยกระเทยมันจะมาแล้วนะ
วะ
พี่สองไฟก่อน
บิดบิดหน่อยบิดหน่อยบิดหน่อย เออ
เอา
โอ้
เอาดึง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 ได้อยู่ได้อยู่
หนูยกให้มันถึงไหมอ่ะ อุ้ย
ไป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 
หยุดหยุดหยุดเลี้ยวซ้าย
หนูหนูนางไว้ให้
โอ้ โอ้ my god
พลิกก่อนพลิกก่อน
ช่วยหน่อย
ข้างบนดึงหน่อย
มาดึงดึงให้ดึงให้ดึงให้ อย่าให้มันแตกนะ มา
เออ
ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าความรถเอาเข้าความรถ
ทำไมอ่ะ
หรือเอารถเข้าก่อนดีวะ
เอานี้เข้าก่อนดิมันจะได้ให้มันนั่งให้มันตั้งไว้
อันอันนี้มันหมื่นหนึ่ง พี่สองออกไปพี่สองพี่สองเดินออกไปเดินออกไป เดินออกไปมันจะแตกแล้วเอาเข้ามา เออเออ ดึงออกมาดึงออกมา
โอเค
โอ้ยเกือบ
ตกกระจายหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ดูของไงเดี๋ยวมันจะแตก ไม่เป็นไรเอาใหม่
โอเค ได้แล้วใช่ปะ
ดึงเลย ว้ายข้างหลังมึงกระโดดกระโดดกระโดด มันอยู่ข้างหน้านะระวัง
น่ากลัวทุกคน น่ากลัวปะ ไปดัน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  เฮ้ย เฮ้ยมึงตัวอะไรไม่รู้มาเต็ม
อันนี้อันนี้อันนี้จับโยนอันนี้จับโยนมันเป็นหินมันเป็นกระจก โอเค
มาไปต่อ
ไป
อุ้ยได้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 
มึงมึงเอาไง เอาไงเอาไงเอาไง เอาไง ไปไหนกันนะทุกคนหายไปไหนกันหมด
ข้างหลังแก
อยู่นี่
นี่นี่นี่ไปไปไป ต้องไปทางเดียวกับมันว่ะ
มันคงไม่มาหาเรามั้ง
อยู่ห้องข้างหน้าเรานี่เอง
ไปไหนซ้ายหรือขวาหน้าหลัง
ต้องตามหลังมันไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน มันมีของอีพี่พี่สองอยู่กัน อืม
มาไหน
อ๋ออุ้ยมีเพชรมีเพชรมีเพชร ระวัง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 หน่อยนะมันแตกง่าย
มีอันนึงปะ โอเค อันเนี้ยมันมันมันจะตีป้าแกต้องระวังป้าเนี้ย
ไหน อันนี้ใช่อย่าอย่าไปโดนมันให้มัน ปึ๊บอ่ะวางได้เลยโอเค
โอเค
หมดแล้วข้างหน้ามีอันนึง ไหนวะ
สมคิดหายสมคิดน่าจะโดนไปแล้ว
หรอ
ยังยังอยู่ยังอยู่อุ้ย
ตกไปเลย
นี่ข้างบนมีพัดลมทุกคนพัดลมมีราคา
คนหนุ่มคนสาวขอเชิญ
เป็นใครร้องเพลงวะ
อุ้ยทำยังไงดีอ่ะ
ออกมามวนแนว
ใครหยิบพัดลมข้างบนได้บ้าง
มาฉันเอง นี่ ว้าย
พี่อ้าพี่สอง อยู่เฉย อย่าทำพี่กูอย่าทำพี่กู แอบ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  น้องเกลเข้ามาน้องเกลน้องเกลเข้ามา
หิวข้าวมากค่ะ
อุ้ยน้องเกลพี่ขอเลือดหน่อยพี่ขอเลือดคืนหน่อย
โยกออกมาใจมาโยกความสุขขึ้นไป
เมื่อกี้พี่กดค้างขอบคุณครับ
ใครมันร้องเพลงวะ
ตายแฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขข้างซ้าย ที่เด่งใส่หมอ
โอ๊ยจะเสียงทำไมมันไอ้มันนอกตกใจหมดเลย
ทำไมเธอเธอมันมา
มึง run run
แต่รักคนอื่
เฮ้ยมันไม่ได้ยิน
น
แกว่าเราจะรอดปะ
เสียงเราปะ
ตื่นเช้ามา
มันไม่ได้ยินเสียงเรา
เช้าต้องแปลงเองไม่ให้แข็งแรงเรื่องเพื่อนพวกเห็นอยู่บ้า เอ้าสวัสดีจ้ายอนมองอะไรโอ้ยวะ อัพรูปลงเฟซหัวใจมันเต้นหวั่นไหวคน
มันเป็นอะไรของมันอะ
เออ ยืนมองอะไรอ่ะ
ว้ายช่วยด้วย
หุยของทั้งหมดของเรา
ช่วยหนูด้วยช่วย
เออ ตีละตลกตีละ หัวใจมันทำ จะบอกตัวไม่ได
ดึงไปหน่อย
้
ดึงไปหน่อย
แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแล้วพัวเธอไม่เล็กน้อย แต่ไม่ขอรักกัน อ๋อ
ไป
น่าจะพลาดอยู่ ไข่เพชรมาอะไร
พอยัง พอยังเจ๊
เออ น่าจะพอนะน่าจะพอ
โอเคพอแล้ว
เอาเยี่ยม เฮ้ยคาดหน่อยนึงอะ
เอ้าเอ้า
สูตรจุดอะสูตรจุดหนึ่ง
ขออีกขออีกขออีกศูนย์จุดหนึ่ง
เสียงดังไงอาดังอะบาลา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 เอาลานพาดลานพาดลานพาด
นี่ไอ้ลิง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  ลิงลิงลิง
แล้วใครใครเพชรมาอะไรเนี่ย
ขอผ่านอันนี้พอละ ขอผ่านอันนี้ก่อนนะ
เออ
เสียกานาซาดูลา
เอ้ย
ลามานาซา
ร้องอะไร
ดาวกันเสียไป
ขอบคุณค่ะน้องเปอร์
Yeah, let's go.
กลับกันเถอะ
ยาว
Let's go ดู
กลับ กลับรถที่เรารักกันเถอะทุกคน
ทางไหนวะ
ออกไปออกไปตรงไปเรื่อย
มึงขวาขวาขวา
จับทุ่มจับทุ่ม ไม่
อืม อีแก เราโดนใช่ไหม เราไม่รอดใช่ไหม
มามามาไปไปไปวิ่ง ตื่นขึ้นมา กลับไปแลบข้างใน
ออกไป
A few moments later.
ภารกิจของเราวันนี้เละเทะตุ้มเลงมากเลยนะคะ พวกเจ้าต้องทำการฝึกเพิ่มกว่านี้เข้าใจ ไหม
Sir, yes sir.
ๆเป็นไงบ้างครับกับการแบกทุกคนให้ผ่านไปได้ด้วยดี
เก่งอยู่แล้วฉันเก่งอยู่เนี่ยฉันฉันไม่เคยเล่นนะเนี่ย
หนูรอมาหลายฤดูไม่เห็นงงเห็น เข้าฝันสักที
แล้ว
จะวิ่งหนีจะตื่น ตื่น
หลายรอบแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเยสองด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ